สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังเที่ยวรบกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านมีการขยับแล้วนะเนี่ยจากกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมีความมานะเหลือเกินก็เลยทีเดียวมานะที่ไหนจะเนี่ยมานะมานีหรือเปล่าบอกไม่ใช่อันนั้นเป็นแบบเรียนเมื่อสมัยก่อนชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ครับท่านม็อบมานะครับท่านถามมานะนี่คือมาแล้วใช่ไหมเอ้ยยังนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นม็อบที่ขึ้นชื่อในความอดทนเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องมานะมานะอดทนนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านโผล่ออกประกาศเดือดนะครับท่านผู้ชมไม่ทนไว้เฮ้ยพร้อมอะไรวะเนี่ยอ่าขู่ไว้เฮ้ยพร้อมหนุนทหารอะไรประมาณนี้นะครับท่านหลังจากตอนนี้จตุพรครับท่านยิ้มเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็มีคุณสนธิลิ้มทองกุลนั้นเนี่ยปานเทพพัวพงพันธ์พิชิตชัยมงคลหลายกลุ่มเหลือเกินเนชั่นสุดสัปดาห์ส่งเข้าประกวดมาแล้วจ้าหลังจากที่เออใช่เออใช่อันนี้ต้องเอานี้ก่อนเฮ้ยหลังจากที่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมสองห้าหกเจ็ดนั้นเนี่ยปลายปีสองศูนย์สองสี่ครับท่านผมก็ได้เปิดไปเจอนั้นเนี่ยเรื่องวิวาทะระหว่างทนายเดชาครับท่านกับคุณสนธิลิ้มทองกุลอะไรประมาณนี้ก็มีการจะจัดการไปจัดการมานะเนี่ยแล้วก็แว่วเข้าหูนะครับท่านผู้ชมเตรียมจะจัดม็อบครั้งสุดท้ายถามเมื่อไหร่จ้ะเนี่ยต้นปีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาหกเดือนแล้วครับท่านวันนี้เลยบังเกิดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้ว่าเฮ้ยรวมกลุ่มกันให้อย่างเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมมวลชนล่ะจ้าโอ้ยยังคงมากันไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมเพราะน่าจะเพิ่งเริ่มม็อบสนธิมาแล้วจ้าประชิดทำเนียบนะเนี่ยขู่ไว้เฮ้ยพร้อมหนุนทหารประกาศกฎอัยการศึกให้จัดการกัมพูชาแล้วก็คนขายชาติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดือดลั่นครับท่านผมมีชื่อไว้หมดแล้วอะไรประมาณนี้ชื่ออะไรวะเนี่ยยังไม่ได้บอกนะครับท่านผู้ชมยังอุบไว้เป็นความลับอยู่ครับท่านก็เป็นที่ติดตามอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวเนี่ยเนี่ยหัวของไทยรัฐส่งเข้าประกวดมาถ้าเกิดจำไม่ผิดส่วนที่ลิ้มทองกุลจตุพรพรหมพันธ์ประกาศลงถนนครั้งสุดท้ายนะเนี่ยพร้อมจัดม็อบนะเนี่ยขู่รัฐบาลพร้อมจัดม็อบครั้งสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าอืมแต่เราก็ได้ไป search นะครับท่านผู้ชมค้นหาว่าเฮ้ยปฏิกิริยานายกอิงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างหลังนักข่าวไปถามนั่นเนี่ยตอนนี้ม็อบใกล้จะมาอีกแล้วนะเนี่ยมีความเห็นอย่างไรบ้างจ๊ะ เหมือนกับว่ายิ้มมุมปากหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้มันจะเป็นผือต่อวันเนี่ยหลังจากที่ตอนนี้เตรียมครับท่านไปกันให้อย่างเร่งด่วนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจม็อบสนธิจตุพรนะเนี่ยโผล่ข้างทำเนียบวันนี้เว้ยเฮ้ยประกาศนะเนี่ยพร้อมจะลงถนน ครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับท่านผู้ชมสนธิเดือดลั่นนะเนี่ยถ้าเกิดผมมีอำนาจจะยึดเขาพระวิหารคืนอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้มีหรือยังจ๊ะยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดมีอำนาจนั้นเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลประกาศเว้ยเฮ้ยจะต้องยึดเขาพระวิหารคืนนะครับท่านอะไรทำนองนี้ลือหึงครับท่านไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากที่ไม่กี่วันก่อนนะครับท่านผู้ชม วันที่ยี่สิบหกกุมภาเอ้ยยี่สิบหกพฤษภาสองห้าหกแปดครับท่านคมชัดลึกส่งเข้าประกวดนะเนี่ยข่าวนี้หลังจากวันนั้นลงข่าวว่าอะไรจะไม่มีสีอ๋อไม่มีสีเสื้อจตุพรสนธิไม่เอาระบอบทักษิณไม่ลงถนนพึ่งตุลาการพิวัตรนะครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะกลับมาเดินแล้วนะครับท่านเดี๋ยวต้องโชว์ก่อนนะเนี่ยบางคนหาว่าเป็น fake news นะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ๊ะไม่ลงถนนแล้วทำไมวันนี้ลงถนนเนี่ยก็ต้องเอาไอ้นี่มาอ้างอิงก่อนครับท่านเฮ้ยประกอบไปด้วยใครบ้างจ๊ะเนี่ยก็อย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนะครับท่านผู้ชมขู่ฟ้อไว้เฮ้ยถ้าเกิดสมมตินะเนี่ยประเทศไทยเสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะเนี่ยครึ่งตารางนิ้วครึ่งตารางเซนติเมตรเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะพร้อมลงถนนแน่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ แล้วมันจะเสียไหมจ๊ะไม่น่าจะเสียนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิด จะออกเนี่ยก็น่าจะออกกันมานานแล้วครับท่านเพราะไปที่จับตามองอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยลุ้นนะครับท่านผู้ชมอีกเครื่องหนึ่งไว้เฮ้ยถ้าเกิดสมมติมีการออกมาเดินนั้นเนี่ยก็มีการทำนายนะครับท่านผู้ชมจะจุดติดไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านด้านหมอปลายพายกระซิบนี้ก็ยังคงเงียบงันอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติเราเอาข่าวมาผสมนะครับท่านแบบพวกที่ชอบเอาข่าวมายำรวมกันอะไรประมาณนี้เฮ้ย ใกล้แล้วนะเนี่ยถามใกล้กับอะไรวันเนี่ยเลื่อนผ่านไปเจอพอดีนะครับท่านหลังจากสินแสเข่งครับท่านเมื่อต้นปีนั้นเนี่ยออกรายการคนดังนั่งเคลียร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งฟันธงอุ๊งอิ๊งลี้ภัยแน่นอนแน่นอนปีไหนสองห้าหกแปดนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีการแกะแพทเชื่อมโยงครับท่านเป็น mind mapping กันเลยทีเดียวเพราะอะไรจะเนี่ยเนี่ยเพราะสนธิกับจตุพรออกมานายกรัฐมนตรีมีความเห็นอย่างไรบ้างจ๊ะยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบอกว่าอะไรวะเนี่ยไม่จำเป็นนะครับท่านเมื่อเดือนพฤศจิกายนครับท่านสองห้าหกแปดเมื่อปีที่แล้วมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจับตามองครับท่านประชากรหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยแห่ลุ้นระทึกครับท่านม็อบสองพี่น้องจะออกกันมาเมื่อไหร่หลังสนธิประกาศขู่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติแก้ไขไม่ได้นั้นเนี่ยจะให้ทหารออกมาประกาศกฎอัยการศึกครับท่านหลังตั้งท่าจะลงถนนนะครับท่านผู้ชมคนแห่บนนั้นเนี่ยตั้งท่านานจังอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วแบบนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปวะก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆวันนี้เว้ยเฮ้ยที่เขาลงนะครับท่าน ปานทิเอ้ไม่ใช่ปานทิไม่ใช่ ปานเทพกูไปปานทิได้ไงวะเนี่ยปานเทพสนธิจตุพรคปทเฮ้ยแล้วผมก็เข้าไปส่องเฮ้ยทำไมกองทัพทำสปปสหายไปวะเออก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องอ่าอยู่ที่เวทีนะครับท่านเวทีอะไรวะเนี่ยสะพานชมัยมรุเชษฐ์ครับท่านม็อบคปทหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่มีการลงว่ากองทัพทำกับกลุ่มสปปสมาหรือไม่หรือว่าต้องตึงพื้นที่ไว้ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยวเทศกิจจะมาไล่รื้อเต็นท์อะไรประมาณนี้ ก็ไปที่ติดตามอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมท่านทั้งหลายคิดว่าอย่างไรบ้างครับท่านลุ้นกันอีกเฮือกนะเนี่ยม็อบเฮือกสุดท้ายแล้วครับท่านจะมีการยกระดับอดอาหารหรือไม่ตอนนี้ยังไม่มีนะเนี่ยมีคนคอมเมนต์มาถามอ่าเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่าพร้อมลงนะครับท่านผู้ชมมันหลายหัวข่าวกันเลยทีเดียววันนี้โดย กดโหวตเข้ามาหน่อยม็อบจะออกมาแน่นอนนะเนี่ยม็อบสนธิจตุพรกดหนึ่งกันเข้ามาแต่ถ้าเกิดเชื่อว่าไม่น่าจะออกนะครับท่านหรือไม่ออกแน่นอนนะเนี่ยกดสองกันเข้ามานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยก็ต้องขอซาวเสียงหน่อยครับท่านโดยหลายภาคส่วนนะเนี่ยก็ได้มีการจับตามองนะครับท่านผู้ชมต้นปีที่ผ่านมาไตรมาสหนึ่งเอ่อไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเฮ้ยยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้มันครึ่งปีพอดีนะครับท่านหลังจากสนธิลิ้มทองกุลประกาศนะเนี่ยให้อะไรวะเนี่ยรัฐบาลเร่งหาตัวคนที่มาอะไรสักอย่างแกนะครับท่านแล้วก็เรื่อง พิพาท เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้ก็เป็นที่จับตามองอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวอ่ะอันนี้เจอแล้วครับท่าน เนี่ย โอ้ยภาพไม่ชัดอีกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องแปะไว้อีกแบบหนึ่ง มีเนื้อหาข่าวอย่างไรบ้างจ๊ะสนธิขู่ครับท่าน อะไรวะเนี่ยขู่ว่าจะหนุนทหารประกาศกฎอัยการศึกแต่นี่ของเนชั่นสุดสัปดาห์ส่วนที่ลิ้มทองกุลขู่นะเนี่ยเรียกทหารครับท่านถ้าเกิดรัฐบาลเป็นแบบนี้นะเนี่ยพร้อมแฉครับท่านอะไรวะเนี่ยคนขายชาตินะครับท่านผู้ชมรายชื่อครบหมดแล้วแล้วจะออกมากันเมื่อไหร่วะเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าครั้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ติดตามเหลือทนกันเลยทีเดียวครับท่านอ่ะก็ปรากฏภาพแบบนี้ ปุ๊บอืมอันนี้ก็ต้องขอบคุณเนชั่นสุดสัปดาห์ด้วยครับท่านก็มีอาจารย์ปานเทพเมื่อกี้ไปปานที่ซะแล้วเออไอพิชิตชัยมงคลอยู่ห่างๆซีนะครับท่านส่วนนิ้วโป้งของผมนี่ตู่จตุพรก็ไปที่ติดตามเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านลือหึงกันให้วุ่นนะเนี่ยเตรียมจะออกมาเดินเตรียมจะออกมาเดินเดินอะไรจะเดินม็อบครั้งสุดท้ายนะครับท่านเอาไล่ข่าวกันเลยดีกว่า ดุเดือดอะไรวะเฮ้ยเริ่มจากแนวหน้านะครับท่านอ่าก็ต้องฟังครึ่งหัวหูครึ่งแนวหน้าครับท่านดุเดือดอะไรวะเฮ้ยดุเดือดเว้ยเฮ้ยระทึกอะไรวะเนี่ยสนธิน้องจตุพรพร้อมลงถนนชูหกมาตรการจี้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาชายแดนไล่ฮุนเซนลงหลุมอะไรประมาณนี้นะครับท่านเดอะสแตนดาร์ดสนธิพร้อมจตุพรครับท่านบวกแกนนำเครือข่ายอะไรวะเนี่ยยื่นหกข้อเสนอเรียกร้องถึงรัฐบาลให้ปกป้องอธิปไตยไทยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วครับท่านหน้าที่ของใครจะเนี่ยหน้าที่ของรัฐบาลหน้าที่ของทหารนะครับท่านผู้ชมแต่ทุกๆการกระทำครับท่านแล้วก็ทุกๆการเดินทางอะไรประมาณนี้ไม่จำเป็นต้องเอาออกมาแถลงหมดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยมีปฏิกิริยาอะไรบ้างจ๊ะเนี่ยจากใครจ๊ะเฮ้ยแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมนักข่าวไปถามอิงก็ยิ้มมุมปากนะครับท่านผู้ชมไม่ตอบไม่ให้สัมภาษณ์ครับท่านเกี่ยวกับเรื่องม็อบสนธิอะไรประมาณนี้ ทำให้ผมเลยต้องไป search ข่าวนะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็เจอครับท่านเจออะไรจ๊ะเนี่ยเจอเมื่อปีที่แล้วว่ะสามสิบเดือนกันยายนสองพันยี่สิบสี่ก็เดือนเก้าปีที่แล้วสนธิประกาศนะเนี่ยปีหน้าลงถนนไล่รัฐบาลยื่นหนังสือถึงนายกตามหาคนร้ายเหตุถูกลอบจุดๆๆอ่ายิงอะไรประมาณนี้เมื่อปีห้าสองอิงเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ครับท่านแต่เจออันนี้วันศุกร์ยี่สิบเก้าพฤศจิกาครับท่านสองห้าหกเจ็ดเมื่อปีที่แล้วเฮ้ยนายกมีอะไรวะเนี่ยมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับม็อบนั้นเนี่ยที่สนธิลิ้มทองกุลเตรียมจะออกมาประกาศไว้เฮ้ยประกาศประกาศว่าอะไรจะประกาศฉบับที่หนึ่งหรือเปล่าบอกยังประกาศพร้อมลงถนนประกาศจะเดินถนนครั้งสุดท้ายในชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ครั้งสุดท้ายบางคนก็ติดตามนะครับท่านเอาเลยเฮ้ยต้องเป็นกำลังใจให้ม็อบนะเนี่ยม็อบสุดยอดมากเลยอะไรประมาณนี้หลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับท่านผู้ชมเขมรถอยวันนี้สนธิก็ต้องมาเองหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจอิงเป็นอย่างไรบ้างนายกมองนะเนี่ยม็อบสนธิหลังจากขึ้นจัดม็อบครั้งสุดท้ายบอกเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วก็ซัดกระทบการท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลายเรื่องหลายราวกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีเรื่องม็อบนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมีสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยเป็นกระแสข่าวลือหนาหูนะครับท่านผู้ชมบ้างก็ออกบอกมาครับท่านเป็นข่าวสารกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ๊ะด่วนเว้ยเฮ้ยศาลออกหมายจับครับท่านอดีตผู้สมัครสกคนดังนั้นเนี่ยเป็นเจ้าพ่อค้าบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ย่านฝั่งธนนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าศาลก็ออกหมายจับนะครับท่านเฮ้ยแล้วมีบางส่วนเอาไปลือนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังเป็นกระแสข่าวอยู่ก็ได้มีประชากรทั้งหลายแห่ถามแล้วเนี่ยใช่พรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์หรือไม่นะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้ผมก็ทำอย่างไรบ้างจ้าผมก็ไป search Google นะครับท่าน search คำว่าสุดารัตน์ search คำว่าไทยสร้างไทยนั่นเนี่ยก็เจอหลายข่าวกันเลยทีเดียวครับท่านของมติชนนะเนี่ย สุดารัตน์เดือดนะเนี่ยประกาศไม่รวมตัวอะไรวะเนี่ยบวยซัดพวกที่บอกว่าไทยสร้างไทยจะไปร่วมกับอะไรวะเนี่ยรวมไทยสร้างชาตินะครับท่านแล้วมันก็เขียนหนึ่งวันที่ผ่านมาว่ะผมก็กดเข้าไปดูอ้าวชิบหายอันนี้มันปีสองศูนย์สองสาม สองศูนย์สองสี่นี่ว่าก็แปลกๆนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปเจ้าเนี่ยก็ต้องติดตามเว้ยเฮ้ยหลังศาลออกหมายจับอดีตผู้สมัครสกครับท่าน พร้อมแฟนสาวแล้วก็พวกรวมสี่คนอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นพรรคของหญิงหน่อยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่คนปัจจุบันนะครับท่านเป็นแค่อดีตผู้สมัครอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านช่วงนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปมันก็มีข่าวอะไรวะเนี่ยขยมนะครับท่านผู้ชมลือลุ้นครับท่านทั้งเรื่องม็อบทั้งเรื่องอะไรนะเนี่ยแต่นานเหลือเกินแล้วนะครับท่านนานเหลือเกินเรื่องอะไรจ๊ะนานเหลือเกินแล้วที่เราไม่ได้เห็นม็อบใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมม็อบนั้นก็มีหลายมากมายก่ายกองเลยทีเดียวครับท่านม็อบเสื้อเหลืองนะเนี่ยก็สนธิครับท่านปีสี่เจ็ดหรือว่าสี่แปด สี่เก้าเป็นต้นมาไม่อาจแน่ใจอันนั้นก็เป็นม็อบเสื้อเหลืองนะครับท่านผู้ชมจัดมาได้อยู่นานพอทนครับท่านไล่ทักษิณชินวัตรไปได้เรียบร้อยหลังจากนั้นม็อบอะไรต่อจะเนี่ยก็เป็นนปชนะครับท่านผู้ชมต่างๆนานาสักพักมาม็อบอะไรวะเนี่ยกปปสอันนี้ก็จัดอยู่เป็นปีนะครับท่านผู้ชมแล้วม็อบที่สั้นที่สุดละจ๊ะโดยตอนนี้ที่สั้นที่สุดถ้าผมนึกได้เร็วๆนะครับท่านม็อบเสื้อขาวม็อบเสื้อขาวอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจตุพรเรียกร้องนะเนี่ยประชากรทั้งหลายมาร่วมกันเดินใส่เสื้อสีขาวนะครับท่านผู้ชมขับไล่อะไรวะเนี่ยคาสิโนนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรวันนี้พิชิตชัยมงคลผมไปขยายส่องนะครับท่านเอาละเว้ยเฮ้ยพิชิตชัยมงคลนั้นเนี่ยใส่เสื้อขาวมาด้วยซูมเข้าไปดูเกิดอะไรขึ้นจ๊ะไม่เอาคาสิโนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยก็ต้องใส่ใส่ของเก่าไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีหลายหลากแต่อันนี้ก็คือหมึกเบนโตะนะครับท่านผู้ชมหลายหลากกันเลยทีเดียวครับท่านปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กล้วยอบนะครับท่านผู้ชมกล้วยอบธรรมชาติครับท่านสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมถั่วตุ๊บตับ ขนมข้าวโอ๊ตช็อกโก้ครับท่านมีหลากหลาย add ไลน์ Nut View Shop หรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้อยู่บนสุดใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเด้งไปที่ลิงก์ไลน์เลยครับท่านขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ต้องติดตามทั้งเรื่องม็อบของสนธิลิ้มทองกุลประกาศเตรียมจะออกมาเดินครั้งสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าครั้งสุดท้ายนี้จะได้ออกมากันเมื่อไหร่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ลือหึงครับท่านพรรคแลมโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมหนุ่มหน้ามนคนเสียงดีอะไรสักทีเออ ที่อ่าที่ชอบไปถอนสาบานครับท่านตอนนี้นะเนี่ยกระแสข่าวลือก็หนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมมีปัญหาภายในหนักไว้ให้รวมไทยสร้างชาตินะเนี่ยพรรคที่โบ้เสกสกลครับท่านออกมานะเนี่ยโว้ยเว้ยเฮ้ยนายกอิงทำไมทำแบบนี้นะเนี่ยขับออกเว้ยเฮ้ยขับใครออกวะพีรพันธ์นะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้แลมโบ้ก็มาทวงพรรคคืนวันนี้ครับท่านสอบพรรคแตกแล้วหรือว่าเนี่ยพรรคใครจะเนี่ยพรรคอะไรเนี่ยพีรพันธ์รทสชครับท่านหลังจากตอนนี้มียี่สิบเอ็ดสสครับท่านล่อนจดหมายนะเนี่ยขอปรับครม.แล้วก็บอกว่าอะไรจ๊ะบอกว่าหัวหน้าพรรค แปลกๆอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับไม่มีความสามารถอะไรประมาณนี้หรือไม่ครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้เรื่องหลักๆก็จะมีเรื่องปรับครม.นะครับท่านผู้ชมเรื่องจับบุหรี่ไฟฟ้าเรื่องชายแดนไทยเขมรตอนนี้ก็เป็นที่เฮ้ยจับตามองนะครับท่านผู้ชมมาตรการใหม่มาอีกแล้วครับท่านหลังจากกลุ่มจตุพรแล้วเนี่ยไปรวมตัวกันครับท่านเมื่อวันที่เจ็ดส่วนวันที่แปดละจ้ารู้สึกว่าเขมรถอยนะครับท่านตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการตอบโต้อย่างต่อเนื่องเรื่องอะไรจ้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีการตัดอินเทอร์เน็ตอีกหรือเปล่านะครับท่านสำหรับเขมรอะไรทำนองนี้ก็โอละวนโอละเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวด้านเจโทนวนิกนะครับท่านผู้ชมวันนี้เห็นไปออกรายการข่าวช่องวันครับท่านจี้อะไรวะเนี่ยต้องไล่นายกก่อนไล่เขมรนะครับท่านผู้ชมอืมแล้วแบบนี้จะทำอย่างไรทำอะไรได้ไหมจ๊ะยังทำไม่ได้เลยวะเนี่ยพูดมาตั้งนานแล้วจัดม็อบมาก็นานแล้วโดยถ้าเกิดสมมุติเขาพร้อมจริงนะครับท่านทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพนะเนี่ยก็คงจะออกมานานแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังคงซาวเสียงอยู่นะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้น่าจะเป็นไพ่ใบสุดท้ายของม็อบแล้วถ้าเกิดสมมติถึงจุดประเด็นนี้ยังไม่ติดก็น่าจะไม่มีประเด็นไหนติดแล้วนะครับท่าน แล้วก็ที่สำคัญนะเนี่ยถ้าเกิดจุดติดแต่ถ้าเกิดทหารไม่เล่นด้วยนี่ก็เอ้ยไม่น่าจะเหมือนในอดีตแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมติมีกฎอัยการศึกล่ะจ๊ะ ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขาออกมาประกาศนะเนี่ยหนุนทหารไว้ให้ประกาศกฎอัยการศึกอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงชายแดนเขมรหรือเปล่าหรือว่าจะหมายถึงทั้งประเทศนะครับท่านอันนี้ก็เป็นคำถามอย่างมากมายก่ายกองเลยทีเดียวโดยวันนี้ขาดไปคนหนึ่งนะครับท่านมาพร้อมทุกคนไว้เฮ้ยขาดไปหนึ่งคนที่ผมเปิดเข้าไปดูวันก่อนใครจะเนี่ยยังไม่เห็นเจ๊ปองเว้ยเฮ้ยเออสงสัยยังไม่ว่างอ่านข่าวอยู่นะครับท่านผู้ชมเลยได้ยินเสียงปรบมือให้ตัวเองแบบที่ไม่ค่อยได้อะไรวะเนี่ยประสานมากนะครับท่านก็จะมีเสียงชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองแล้วเนี่ยชาวบ้านสามเป็นแอคโคเลยนะครับท่านพอ แกนนำม็อบพูดจบประโยคนึงฮ่าให้สู้สู้อะไรประมาณนี้แต่เป็นเสียงที่แบบเบามากนะครับท่านผู้ชมเจ๊บองอัญชลีก็ยังไม่ได้โผล่มาวันนี้แต่เมื่อวานก็บ่นๆอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายหนักหนานะครับท่านสำหรับตอนนี้แล้วจตุพรเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ยังคงฟันธงนะครับท่านผู้ชมวันที่สิบสามนี้ครับท่าน มันแต่ว่ามันค่อนข้างแปลกๆนะเนี่ยจตุพรครับท่านเชื่อนะเนี่ยทักษิณหนีหรือว่าฟันธงไม่รู้ทักษิณหนีเชื่อถ้าเกิดหนีจะต้องไปทางกัมพูชาแล้วก็ลั่นแต่ว่าอยากหน้าแตกนะครับท่านผู้ชมทีนี้แม่มึงเอ้ยมันก็เหมือนกับย้อนแย้งหรือเปล่าวะจตุพรมั่นใจทักษิณหนีนะครับท่านลั่นอะไรวะฟันธงถ้าเกิดสมมติมีการหนีก็จะหนีไปทางกัมพูชาแต่บอกว่าอยากหน้าแตกนะครับท่านผู้ชมทีนี้ถ้าเกิดทักษิณไม่แตกแล้วเอ้ยไม่อะไรวะเนี่ยไม่หนีละจ๊ะก็จะได้ออกมาบอกเต็มที่นะครับท่านเห็นไหมผมบอกไว้แล้วบอกว่าอะไรจนเนี่ยบอกไว้แล้วว่าผมอยากหน้าแตกแล้วถ้าเกิดสมมติทักษิณหนีไปตามที่เขาละเมอเพ้อพบเหรอจ๊ะเห็นไหมนะเนี่ยผมฟันธงไว้แล้วว่าอะไรจ๊ะว่าทักษิณหนีแน่นะครับท่านผู้ชมถ้าไม่หนีล่ะจ๊ะผมก็อยากหน้าแตกอะไรประมาณนี้ มันก็ออกมาหน้าไหนมันก็ได้ทั้งนั้นเลยนี่หว่าโอ้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นผืนนะครับท่านผู้ชมในขณะเดียวกันครับท่านคนมาเยอะกันไหมจ้าวันนี้เฮ้ยยังไม่มีเวลาไปสอดแนมเท่าไหร่ว่ะแต่ดูแล้วยังไม่ค่อยเยอะนะครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากนี้นะเนี่ยถ้าออกมาเว้ยเฮ้ยจะมีเครือข่ายเยอะหรือไม่สำหรับอะไรจ้าม็อบครับท่านมาอีกแล้วนะเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่ากลับไปหรือยังตอนนี้น่าจะกลับไปหมดแล้วส่วนที่จตุพรพร้อมลงถนนประกาศไม่อ่อนข้อนะครับท่านให้กัมพูชา เออประกาศรวมตัวนั้นเนี่ยเจรจาหรือไม่เจรจาไม่เอาร้องไม่เอาประสานก็ใครก็ไม่รู้เหมือนกันท่านทั้งหลายคิดว่าอย่างไรเนี่ยพร้อมลงถนน บางอันก็เจอพร้อมลงถนนครั้งสุดท้ายอืม ยื่นหกข้อเสนอพร้อมลงถนน โอ้ มากมายเหลือเกินกันเลยทีเดียววันเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าอีทำผือต่อนะครับท่านโดยตอนนี้ก็มีการตีข่าวกระพือก็ไม่ใช่กระพือกระพือนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องปรับครม.ครับท่านรวมไทยสร้างชาติแต่ว่าเมหลักวันนี้เรื่องม็อบดีกว่าเว้ยเฮ้ยสุเทพก็ออกมาประกาศแล้วนะครับท่านหลังจากทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนั้นเนี่ยเมื่อไหร่เว้ยเฮ้ยจะได้เห็นสุเทพเทือกสุบรรณหิ้วรองเท้าผ้าใบเออว่ะเอ้ยเออใช่รองเท้าผ้าใบอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านสอที่จะได้ใช้แล้วหรือไม่นั้นเนี่ยเตรียมลงครั้งสุดท้ายแต่ก็ยังไม่ลงสักทีแล้วหลังจากนี้จะลงไหมเออถ้าเกิดสมมติเสียแม้แต่หนึ่งตารางนิ้วครึ่งตารางเซนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมจะออกมาลงถนนส่วนที่เดือดลั่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีอำนาจจะยึดเขาพระวิหารนะครับท่านผู้ชมมาเป็นของไทยอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะยังไม่มีอำนาจครับท่านแต่ต้องติดตามนะเนี่ยว่าม็อบนี้จะจุดติดไหมโดยถ้าเกิดสมมติเป็นพวกเดิมๆนะครับท่านผู้ชมกลุ่มคปทนี่ก็อึดนะครับท่านสองปีแล้วนะเนี่ยที่ประกาศครับท่าน ไม่เอาระบอบทักษิณต้านระบอบอุ๊งอิ๊งอะไรประมาณนี้ทักษิณจบแน่ทักษิณจบแน่ทักษิณหมดแล้วทักษิณหนีแล้วทักษิณอย่างนั้นอย่างนี้อุ๊งอิ๊งยุบสภาอุ๊งอิ๊งหนีแน่หนีแน่แล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะมันก็ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมถามอุ๊งอิ๊งหรือเปล่าบอกไม่ใช่ว่าไอ้ม็อบก็ยังอยู่อิงล่ะจ๊ะก็ยังเป็นนายกอยู่นะครับท่านผู้ชมสองปีแล้วเนี่ยต้องนับถือความอดทนนะครับท่านแล้วก็จัดไปจัดมาเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเกิดการรวมนะครับท่านสักพักหมอวรงค์เดินมาหมอวรงค์เดินมาทำอะไรจ้าเนี่ยเดินมาที่ม็อบนะครับท่านผู้ชมมาให้กำลังใจพร้อมขึ้นเวทีปราศัยสักพักใครต่อจ้าเนี่ยเจโทนะวันนี้ครับท่านหลังจากออกมาเดือดนะเนี่ยก่อนจะไล่เขมรต้องไล่รัฐบาลก่อนนะครับท่านแล้วก็ประชาชนจะช่วยจัดการเองโดยจัดการม็อบพวกมันเองเนี่ยให้มีคนยังทำให้ได้เลยนะครับท่านสักพักจะเกิดอะไรต่อจ้ะเนี่ยก็เกิดอะไรวะเนี่ยจตุพรจตุพรจตุพรมาอีกแล้วมาอีกคนนึงแล้วที่ไหนจ้ะเนี่ยม็อบพบทคนก็ยังน้อยอยู่ดีทำอย่างไรดีวะเนี่ยเอาอีกแล้วเจ๊ปองมาครับท่านมาที่ไหนมาที่ม็อบคปทล้วนรู้สึกได้เห็นนะครับท่านไม่รู้ตอนต้านคาสิโนหรือเปล่าถ้าไม่ชนะไม่กลับอ๋อสงสัยตอนนี้อะไรวะเนี่ย Entertainment Complex เขาชะลอไปก่อนเจ๊ปองเลยกลับไปก่อนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแล้วก็สักพักก็ไปรวมตัวครับท่านเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะเนี่ยที่พีทีวีประกาศลั่นครับท่านเสรีพิสุทธิ์ก็ไปด้วยนะเนี่ยเจ๊ปองหลังจากบอกให้ปรบมือให้ตัวเองเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าเนี่ยฮุนเซนกำความลับทักษิณไว้เยอะแล้วมีอะไรต่อไหมจ๊ะมันก็เหมือนกับเป็นการแบบพูดบัฟไว้ก่อนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้ เออว่ะ เออใช่ถ้าเกิดนึกแบบไอ้นั้นนะครับท่าน โอ้ยทักษิณนี่ก็แสบเหลือเกินกันเลยทีเดียวออกมาซัดทีเดียวนั้นเนี่ยเป็นกระแสไวรัลอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านเรียกหนูลีทีเดียวนะครับท่านผู้ชมผมก็งงเอ๊ะหมายถึงใครวะไอเราตอนแรกก็อยากจะพูดนะครับท่านแต่ไม่กล้าพูดเว้ยเฮ้ยเพราะว่าเสรีพิสุทธิ์นี่แกก็เป็นอะไรวะเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเสรีพิสุทธิ์เดือดเดือดเรื่องอะไรแล้ววะเนี่ยกดเข้าไปดูอืมมาซัดหาว่าเป็นหนูรีได้อย่างไรเฮ้ยทำไมเสรีพิสุทธิ์คิดแบบนั้นกดเข้าไปดูปั้งเสรีพิสุทธิ์เดือดนะเนี่ยโวยหนูลีเชื่อทักษิณนะเนี่ยซัดหนูรีนี่ก็คือหมายถึงตัวเขาเองนะครับท่านผู้ชมเสรีพิสุทธิ์ประกาศลั่นครับท่านพร้อมเป็นนายกเมื่อไหร่อะไรวะเนี่ยเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะครับท่านผู้ชมพร้อมมากเหลือเกินฟิตปังฟิตปังในการเป็นอะไรจ๊ะนายกนะครับท่านแล้วทีนี้มันจะไหลรวมกันหรือเปล่าวะเนี่ยตอนนี้ก็ไพ่ใบสุดท้ายแล้วนะเนี่ยจะต้องรวมตัวกันให้ติดนะครับท่านผู้ชมถ้ารวมกันไม่ติดรอบนี้ก็ไม่มีประเด็นไหนที่จะจุดติดแล้วแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้านายกอิง เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนายกอิงออกมาบอกนะครับท่านเกี่ยวกับม็อบสนธิเมินม็อบอะไรประมาณนี้ซัดไม่จำเป็นอ่าแล้วก็บอกว่ากระทบการท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นศึกสุดท้ายแล้วนะครับท่านเพราะว่าประกาศพร้อมลงถนนแล้วก็มีคำว่าครั้งสุดท้ายในชีวิตหรือว่าครั้งสุดท้ายด้วยแล้วท่านทั้งหลายคิดว่าจะจุดติดไหมนะเนี่ย ส่วนผมมองว่าโอ้ยน่าจะจุดติดยากก็ได้พี่น้องเอ้ยไม่ใช่อ่าเขาประกาศเป็นพี่น้องกันแล้วก็มีสองคนนี้ มีสนธิลิ้มทองกุลจตุพรเนี่ยเขานั่งไอ้ยืนอยู่นี่เออพิชิตเนี่ยยืนอยู่ ปุ๊บนี่ ใส่เสื้อต้านคาสิโนโอ้สงสัยเสื้อขาวซักไม่ทันตอนแรกผมก็นึกว่านายพิชิตจะใส่เสื้อขาวด้วยนะครับท่าน ความจริงหนึ่งเดียวออกว่ากันไปพร้อมลงถนน ก็ไม่รู้ว่าจะพร้อมเมื่อไหร่ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมส่วนประชากรหลายภาคส่วนก็รอเหลือเกินนะครับท่านบางคนก็รอจนรอเกินนะเนี่ยหลังจากต้นปีจะลงถนนตอนนี้ก็ต้องติดตามครับท่านจะมีการลงถนนเร็วๆนี้หรือไม่ลงถนนสำเร็จก็ เออคิดว่าสำเร็จหรือไม่ก็ช่วยโหวตโพลเข้ามาหน่อยนะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน